ก่อนนอนคืนนี้ทำบุญกันเสียหน่อย หลวงพ่อฤาษีลิงดำ ท่านสอนทำบารมีง่ายๆก่อนนอน ให้ทำทุกคืน อานิสงส์สูงอย่างคาดไม่ถึง สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง วันนี้ธรรมะส่องทาง ก็มีเรื่องราวดีๆที่จะมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกัน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องธรรมะส่องทางด้วยนะคะ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ด้วยนะคะ วิธีทำบุญให้เป็นฌานแบบง่ายๆ ก่อนหลับและหลังตื่นนอนมาใหม่ๆ ก่อนจะหลับทำบุญเสียหน่อย ตั้งใจเอาเงินใส่ในภาชนะนั้นเก็บไว้ คิดว่าเราจะถวายพระ เป็นค่าภัตตาหารก็ได้ เป็นค่าวิหารทานก็ได้ เป็นธรรมทานก็ได้ หรือสร้างพระพุทธรูปก็ได้ ตามใจชอบ แต่ก่อนที่จะใส่ ถ้าว่าคาถา วิรัทโย ถ้าว่าเป็นก็ว่าไป ถ้าว่าไม่ได้ก็นึกถึงพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ หรือพระปัจเจกพุทธเจ้า ถือว่าเวลานั้นจิตของท่าน เป็นพุทธานุสิทธิ์ ธรรมานุสิทธิ์ สังฆานุสิทธิ์ เป็นอนุสิทธิ์ใหญ่ การคิดว่าจะเอาสตางค์ใส่บาตร หรือใส่ในกระป๋อง คิดว่าจะใส่อันไหน เป็นจากคานุสติ กรรมฐาน เป็นทาน การใส่อย่างนั้นเป็นทานบารมี บรรดาท่านพุทธบริษัท การทำเพียงแค่นี้ ถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัททำทุกวันอย่างนี้ อาตมาขอยืนยันว่า ทุกคนนี่ ลงนรกไม่ได้ ถ้าเรามีการเริ่มต้นอย่างนี้ หากว่าญาติโยมจะถามว่า ทุกคนต้องการไปนิพพาน ทำจิต ถ้าเป็นญาณอย่างนี้ พื้นฐานใหญ่ ถ้าหากว่านอนหลับ ตื่นขึ้นมาใหม่ๆ ถ้าเราหวังนิพพาน สำหรับท่านที่ได้มโนสิทธิ์อย่าลืมเพ่งใจไป พระนิพพานทันที แล้วก็ตั้งใจว่าถ้าตายเมื่อไหร่ขอมาที่นี่จุดเดียว อย่างนี้ไปนิพพานแน่ ถ้าบรรดาพุทธบริษัทปฏิบัติแบบนี้ สุขวิปัสสโก เมื่อหลับตื่นขึ้นมา หายเหนื่อยแล้วก็รวบรวมกำลังใจ จะนอนอยู่แบบนั้นก็ได้ ไม่ต้องนั่งก็ได้ ตามสบาย เพราะการเจริญสมาธิ ทำจิตบริสุทธิ์ มันสำคัญอยู่ที่จิตใจ ไม่ได้สำคัญที่กาย ต้องปล่อยกายสบาย อย่าฝืนกาย รวบรวมกำลังใจ นึกถึงพระพุทธเจ้า นึกถึงพระธรรม นึกถึงพระสงฆ์ คิดตามความเป็นจริงว่า ชีวิตนี้มันต้องตาย จะตายวันนี้ ตายพรุ่งนี้ ตายเมื่อไหร่ อันนี้ไม่ทราบ คิดว่ามันตายแน่ ก็คิดว่ามันจะตายเมื่อไหร่ ขอไปนิพพานจุดเดียว หลังจากนั้นจิตก็คิดตามความเป็นจริงว่า ขึ้นชื่อว่าความโลภ อยากได้ทรัพย์สมบัติของคนอื่น มาเป็นของเรา โดยไม่ชอบธรรม เป็นของไม่ดี เราไม่ต้องการ ความคิดประทุษร้ายคนอื่นเป็นของไม่ดี เราจะไม่โกรธ ความจริงมันต้องโกรธ อาจจะลืมคิดไป ทุกวันอารมณ์จะตายตัว และความหลงไหลใฝ่ฝันในเสียงกลิ่นรส คือร่างกายของเรา คิดว่าจะส่งตัวเป็นของไม่จริง ในโลกทั้งหมด มีอันจะต้องฉิบหายไป ในที่สุด คือพังหมด เราไม่ต้องการร่างกายเลวๆอย่างนี้ โลกที่เต็มไปด้วยความทุกข์ อย่างนี้เราไม่ต้องการอีก เราต้องการจุดเดียวคือ นิพพาน หลังจากนั้น ถ้ามีเวลาก็ภาวนานิดหน่อย พอใจสบายก็ลุกไปทำงานต่อไป เพียงเท่านี้ บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ทำวันละเล็กละน้อย กำลังบุญของท่านส่วนใหญ่นี่ ใหญ่มาก ไม่ใช่เล็ก กำลังใหญ่มาก เวลาที่ท่านป่วยไข้ไม่สบาย ถ้าอาการตายจะเข้ามาถึง ให้สังเกตไว้ ถ้าป่วยครั้งใด ถ้าจิตยังวุ่นวายอยู่ ขณะนั้นมันไม่ตาย ป่วยคราวนั้นมันไม่ตาย ถ้าป่วยถึงคราวเครียด มันจะตายจริงๆ พอเริ่มป่วยใหม่ๆ จิตจะเริ่มทรงตัว จิตนี้จะเริ่มไม่เป็นห่วงอะไร เริ่มป่วยน้อยๆ นี่จิตใจ มีความรู้สึกว่า ชีวิตนี้มันไม่แน่นอน มันอาจจะตายก็ได้ ทรัพย์สินทั้งหลายที่มีอยู่ ไม่สำคัญสำหรับเรา ถ้าเราตาย เวลานี้เราหมดห่วง จิตมันเริ่มเป็นสุข อารมณ์เยือกเย็น จิตวางเฉย ถ้าเป็นอย่างนี้ นานๆ ท่านพุทธบริษัท ให้หวังได้คราวนี้ตายแน่ๆ แต่ก่อนจะถึงเวลาตายจริงๆ ถ้าใน7วันในระยะ7วัน หรือ3วัน ก่อนจะตาย จะพบภาพที่ได้เห็นจะเต็มไปในอวกาศ จักรวาลนี้ เต็มไปหมด ถ้าเห็นเทวดาอยู่แถวหน้า ให้ท่านทราบว่า ตายคราวนี้ไปเป็นเทวดาแน่ ถ้าเห็นพรหมอยู่แนวหน้า ให้ทราบว่าตายคราวนี้ เป็นพรหมแน่ ถ้าเห็นพระอยู่แถวหน้า พระพุทธเจ้าอยู่ใกล้ที่สุด ตายคราวนี้ไปนิพพานแน่ อันนี้เป็นนิมิตหมายแน่นอน โอวาทธรรมหลวงพ่อ พระราชทานพรหมยาน วัดจันทาราม ท่าซุง อุทัยธานี ประโยชน์ดีๆของการทำบุญ และการสวดมนต์เป็นประจำทุกวัน 1. คือได้ฝึกวินัย สมาธิ และความอดทน การจะสวดมนต์ให้ได้เป็นประจำทุกวันนั้น จำเป็นต้องใช้วินัยและความอดทนเป็นอย่างมาก หากสวด1วันเว้น2วัน ก็ทำให้ไม่ต่อเนื่อง แต่ในบางวันเราก็เหนื่อยกับธุระมากมาย จนไม่อยากจะสวดมนต์ อยากใช้เวลากับการพักผ่อน นอนเล่น หรือทำกิจกรรมอย่างอื่น ที่เราอยากจะทำมากกว่า บวกกับการสวดมนต์ในแต่ละครั้ง อาจต้องใช้เวลาอย่างน้อย 10-30 นาที หรืออาจจะมากกว่านั้น การจะนั่งสงบ นิ่งและสวดมนต์เป็นเวลาหลายๆนาที จึงถือเป็นการฝึกความอดทนชั้นเยี่ยม โดยที่เราอาจไม่รู้ตัวเลย และแน่นอนว่า ในขณะที่คุณกำลังสวดมนต์นั้น ย่อมต้องมีสมาธิในการกล่าวสวดมนต์ และต้องพยายามเกลาจิตใจ ให้บริสุทธิ์อยู่เสมอ ซึ่งไม่แปลกที่การสวดมนต์เพียงหนึ่งครั้ง จะช่วยฝึกทั้งวินัย สมาธิ สติ และความอดทน ให้คุณในเวลาเดียวกัน 2. ช่วยบำบัดความเครียด จิตใจสงบ การเปลี่ยนเสียงขณะสวดมนต์เบาๆ จะทำให้เกิดการสั่นสะเทือน ที่ช่วยกระตุ้นให้สมองผลิตสารเคมี และสื่อสารประสาทที่มีส่วนช่วยบรรเทาความเครียดออกมา อีกทั้งขณะที่คุณเปล่งเสียงในการกล่าวบทสวดออกมานั้น จะทำให้คุณได้บริหารปอด กำหนดการหายใจเข้าออกให้เป็นจังหวะมากขึ้น แถมการเปล่งเสียงในการกล่าวบทสวดมนต์นั้น ยังช่วยให้คุณรู้สึกเหมือนได้ระบายบางสิ่งออกมาด้วย นอกจากนี้การสวดมนต์ยังมีส่วนช่วยเสริมสร้างจิตใจของคุณให้เข้มแข็ง มั่นคง ไม่อ่อนไหวต่อสิ่งเร้าอื่นๆได้ง่าย เพราะขณะที่คุณสวดมนต์ คุณต้องพยายามมีสติอยู่กับสิ่งที่กำลังกล่าวออกมา และมีสมาธิอยู่กับการสวดมนต์ให้มากที่สุด หากมีความคิดเช่นใดที่ก่อให้จิตใจเกิดความวุ่นวาย คุณต้องรีบขจัดความคิดนั้นออกไป และพยายามกลับมามีสมาธิอยู่กับบทสวดมนต์ให้ได้ 3. นอนหลับสบายและง่ายขึ้น อย่างที่เราทราบกันดีว่า ช่วงเวลา1 ชั่วโมงก่อนเข้านอนนั้น มีความสำคัญเป็นอย่างมาก หากคุณต้องการนอนหลับได้ง่ายขึ้น และนอนหลับได้อย่างมีประสิทธิภาพนั้น ช่วงเวลา 1-2 ชั่วโมงก่อนนอน ควรงดเล่นโทรศัพท์มือถือ งดกิจกรรมออกกำลังกาย หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหาร หรือควรพักสมองโดยการละทิ้งความเครียดต่างๆ ซึ่งการสวดมนต์นี้จะช่วยทำให้จิตใจของคุณรู้สึกสงบนิ่ง ผ่อนคลายความเครียด และมีสติอยู่กับตัวเองมากขึ้น หากคืนใดที่คุณมีอาการนอนไม่หลับ เราขอแนะนำให้คุณลองสวดมนต์ดูนะคะ รับรองว่าไม่เกิน 15 นาที ต้องเริ่มรู้สึกง่วงแน่นอน หลับสบายแน่ 4. มีสติเข้าใจตัวเองมากขึ้น เมื่อจิตใจของเราว้าวุ่นแน่นอนว่า ปัญหาเล็กน้อยก็กลายเป็นเรื่องใหญ่โตได้ การสวดมนต์นั่งสมาธินั้น จะช่วยให้คุณได้หยุดพักความวุ่นวาย และหันหน้ามามองถึงความต้องการที่แท้จริงของตัวเราเอง เข้าใจต้นเหตุและปัญหา และเริ่มจัดการปัญหานั้นทีละขั้นตอนได้อย่างถี่ถ้วน เมื่อเราหลงอยู่ในความวุ่นวาย ไม่ว่าเรื่องเล็ก หรือเรื่องใดๆ เราก็จะมองว่าวุ่นวาย ไม่ว่าเรื่องจะเล็กน้อยแค่ไหน เราก็จะมองว่าวุ่นวาย แต่หากเราได้ถอยออกมาอยู่ในจุดที่นิ่งสงบ เราจะเริ่มเห็นว่า แท้จริงแล้วความวุ่นวายนั้นคืออะไรกันแน่ 5. สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ช่วงเปลี่ยนร้ายกลายเป็นดี สำหรับข้อความนี้เคยเป็นเรื่องของความเชื่อและความศรัทธา ส่วนบุคคล การสวดมนต์และบทบาทนั้น มีความหมายที่แตกต่างกันออกไป บางบทเราสวดเพื่อการบูชาพระ บางบทเราสวดเพื่อระลึกถึงหลักพระธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และบางบทนั้น เราสวดเพื่อขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สวดเพื่อขอให้การงานราบรื่น ค้าขายร่ำรวย มีเสน่ห์เมตตา ปัดเป่าอุปสรรค หรือแม้แต่สวดเพื่อขอให้ความรักของเราสมบูรณ์ มีความสุข ซึ่งผลของการตั้งใจนี้จะช่วยให้สิ่งที่เราขอเป็นจริงขึ้นมาได้ อีกทั้งบุญจากการสวดมนต์นี่จะทำให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายคอยช่วยเหลือ คุ้มครองเราจากสิ่งไม่ดีอื่นๆ ช่วยเปลี่ยนร้ายกลายเป็นดี ค่ะ ธรรมะส่องทาง ก็หวังว่าเรื่องราวที่นำมานี้จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟัง ไม่มากก็น้อย ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง สำหรับคลิปนี้ ธรรมะส่องทาง ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ